วันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับการใช้งานในส่วนของตัววัดไอเสียของดีเซลนะครับ ซึ่งเวอร์ชั่นก่อนหน้านี้จะเป็น OP201M ของทางบริษัทนะครับ สิ่งที่แตกต่างของเวอร์ชันนี้ก็คือตัว OM-100 คือไม่ต้องมีปลั๊กไฟบริการแล้ว ก็คือสามารถออกภาคสนามได้เลย ซึ่งจะมีตัวสำรองไฟอยู่ภายในตัวนะครับ ซึ่งคิดว่าครึ่งวันนี้สบายๆนะครับ สิ่งที่แถมมาก็ยังคงเหมือนเดิมก็คือมีสาย นะครับ สายสำหรับสอดเพื่อวัด หรือให้อากาศไหลเข้านะครับ อยู่ทางด้านหลังนะครับการต่อก็เป็นแบบเดิมโอเค หลังจากเปิดเครื่องแล้วมันก็ standby นะครับตอนนี้พร้อมใช้งานด้านหลังนะครับ ก็จะมีในช่องบาสอธิบายตรงนี้หน่อยครับ
อันนี้ช่องเสียบแบตเตอรี่จากภายนอกได้นะครับ ในกรณีแบตหมด สามารถเอาแบตเตอรี่จากภายนอกมาจำได้นะครับ
แบตเตอรี่ 12 โวลต์
ใช่แบตเตอรี่ 12โวลต์
คีบขั้วแล้วก็เสียบเป็นแบบเสียบเนาะ
ครับ
ครับ
แล้วก็มีปุ่มสวิตช์ on off นะครับ แล้วก็มี จุดต่อไฟ ร่วมกับอะแดปเตอร์ไว้ชาร์จแบตเตอรี่ภายในนะครับ
โอเค
แล้วก็มี จุด RS232 เอาไว้สัญญาณออกไปเข้าคอมพิวเตอร์นะครับ มีปุ่ม show display นะครับ เราสามารถกดได้นะครับ มีปุ่มในการทดสอบก็ปุ่ม
อ๋อ
Accel นะครับ
Accel นี่คือการ test แบบ 2 ครั้ง
ใช่ test แบบ 2 ครั้ง
test แบบ 2 ครั้ง
นะครับ แล้วก็มีปุ่ม Max Hold นะครับ ล็อกค่าสูงสุดนะครับ test แบบครั้งเดียว แล้วก็มี ปุ่มเข้าไปเมนูสำหรับการตั้งค่า
ครับ
นะครับ แล้วก็มีปุ่มสำหรับการปริ้น
ครับ
นะครับ อันนี้คือหน้าจอแสดงผล นะครับ แล้วก็อันนี้ ปรินเตอร์
ครับ
นะครับ มีประมาณนี้
อันนี้ระบายลมสองข้างเลย
ใช่
น่าจะไล่แก๊สได้ดีกว่า
ครับ
น่าจะไล่แก๊สได้ข้างบนก็ไม่มีช่องพัดลมละ
มีอยู่ด้านหลังครับ
อ๋อเมื่อกี้เห็นช่องตรงนี้นะครับ ก็คือจะดูดลมจากฝั่งนี้ แล้วก็ปล่อยลงด้านล่าง เครื่องตัวเก่านั้นเราใช้เกณฑ์ 45 นะครับในการ test มาตรฐานว่าถ้าเกิน 45 เนี่ยค่าควันดำก็จะไม่ผ่านเกณฑ์ ตอนนี้กดเปลี่ยนแล้ว นะครับ เหลือเป็น 30 นะครับ 30% 30% นะครับ ซึ่งเครื่องรุ่นเก่าที่เราแนะนำไปก็สามารถปรับเปลี่ยนให้เป็นเกณฑ์ 30 ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นกฎหมายใหม่ เอาวิธีการ test เอาแนะนำวิธีการ test แบบ 2 ครั้งก่อนครับ
ได้
เริ่มตรงนี้
กดเข้าฟังก์ชันตัวคำว่า Accel ตัวนี้นะครับ กดหนึ่งทีครับ ก็จะมีข้อความขึ้นว่า Accel นะครับ กดคำว่า Set ครับ เพื่อเลือกเกณฑ์
ก็คือเกณฑ์ตัวนี้ที่ผมพูดถึงเมื่อกี้เนาะ
นะครับ ใช่สามารถเลือกได้ใช่ไหมครับ แต่ที่เราใช้ก็คือ 30 นะครับ กดคำว่า Set ครับ นะครับหนึ่งที จากนั้นกด Set อีกหนึ่งทีครับ สังเกตตรงนี้จะกระพริบ นะครับ
เหมือนเดิมเลยเหมือนรุ่นก่อนเลย
พอกระพริบปุ๊บเราก็เอาท่อ
ครับ
นำควันไปเสียบกับท่อไอเสียรถยนต์
นะครับ
นะครับ สมมติว่าเราเสียบแล้วได้ครั้งที่1ครับ กดคำว่าเซตครับ ก็จะขึ้นว่าเป็น AC2 ก็คือการ test ครั้งที่2ครับผม จากนั้นกดเซตครับ เพื่อทำการวัด ทำการเร่งเครื่องครับ จากนั้นกดเซตครับ ค่า
การทดสอบ
การทดสอบก็จะแสดงว่าค่าที่มัน
ที่เทสเมื่อกี้
ขึ้น อยู่ในเกณฑ์ที่ผ่าน
ครับ
นะครับ ซึ่งค่าในครั้งที่1ได้0ครั้งที่2ได้0 difference นะครับ ต่างกันไม่เกิน 5% นะครับ ได้0ถือว่าผ่านนะครับ จากนั้นพอได้ก็ทำการพิมพ์ค่าออกมา
กด print
กดพิมพ์ นะครับ
ส่วนที่เรา test เมื่อกี้ก็จะออกประมวลผลออกมานะครับ
ใช่
โอเคฟังก์ชันประมาณนี้
ถ้าจะออกจากหน้าจอก็กด Accel ครับ
ไปการ test แบบครั้งเดียว
การ test แบบ Max Hold ครั้งเดียวให้กดคำว่า Hold เนี่ยครับ ตัวเลขตรงนี้ก็จะกระพริบแล้วก็มีเสียง นะครับ จากนั้นให้ทำการเร่งเครื่องได้เลย นะครับ พอเร่งเครื่องเสร็จ ค่าที่ได้ก็จะเป็นค่าสูงสุด
ครับ
นะครับ พอได้ค่าสูงสุด ค่าก็จะล็อกไว้ให้ แล้วก็ทำการพิมพ์มาได้เลย นะครับ เสร็จแล้วครับขั้นตอนครับ มาคำว่าที่คำว่าเซตครับ
ครับ
กดไปเรื่อยๆครับ จนเจอคำว่า B เท่ากับ B-70 ก็คือแบตเตอรี่ตอนนี้มี 70%
บางครั้งเวลา test คันที่1คันที่2หรือว่าวางไว้เนี่ยตัวเลขตรงนี้มันขยับ เรามีวิธีแก้ไงครับหรือจะทำยังไงครับ
ให้ทำการเข้ามาในโหมดของการเซตเนี่ยครับ กดหนึ่งทีครับ มันจะขึ้นคำว่า cal ครับ จากนั้นกดคำว่า Accel ครับ ตัว cal ก็จะกระพริบ นะครับแล้วก็จะทำการปรับค่า
ครับ
ถ้าขึ้นคำว่า pass ก็คือผ่าน เสร็จแล้วครับ
มีไหมไม่ขึ้นพลัสทำแบบนี้แต่ไม่ขึ้นต้องแก้ไงต่อ
ก็ต้องทำความสะอาดชุด
ครับ
เลนด้านล่างสองอย่าง ต้องเอาผ้าที่มันไม่มีขนแล้วก็สะอาดเช็ด
วิธีการล้วงเข้าไปแล้วก็ทำความสะอาดเลนส์นะครับเลนส์นี้ทั้งสองฝั่งลองเช็ดบางครั้งเนี่ยอาจจะไม่ต้อง cal ก็ได้บางทีมันอาจจะลงศูนย์แล้วก็ได้หลังจากที่เลนส์ทั้งสองข้างสะอาดแล้วนะครับแต่ถ้าเรามั่นใจว่าทำความสะอาดแล้วแต่มันยังไม่ยอมลงศูนย์ให้ทำการ calibrate แบบที่ว่า ตัวเครื่องตรงนี้เนี่ยเราทำการ เปิดสวิตช์ไว้แล้วนะครับเครื่องพร้อมใช้งานก็จะอยู่หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับหนึ่งเลยก็คือ standby ถ้ามันเป็นเลขนี้ เราอาจจะต้องกด cal หรือเช็ดทำความสะอาดเลนส์ก่อนนะครับเพื่อให้เป็นค่าที่ถูกต้องและสมบูรณ์แบบ จะสังเกตว่าเครื่องที่เรายกมาเนี่ยไม่มีสาย เสียบ นะครับไม่มีไฟไม่มีแบตเตอรี่เพราะตัวมันมีแบตเตอรี่อยู่ในตัวอยู่แล้วจากนั้นคุณบัสเริ่มครับ เริ่มจากการนำหัววัดสอดเข้าไปในส่วนของท่อไอเสีย นะครับแล้วก็คีบไว้ สำหรับการใช้มีอยู่2แบบก็คือแบบแรกก็คือการ test แบบครั้งเดียว นะครับโดยการ test ครั้งเดียวนั้นจะไม่มีการอ้างอิงเกณฑ์อะไรทั้งสิ้นนะครับค่าขึ้นเท่าไหร่ก็คือตามนั้นเลยวิธีการก็คือให้เรากดปุ่มคำว่า on 1ครั้งนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ไฟกระพริบนะครับพร้อมกับเสียงบิ๊บบิ๊บ จากนั้นก็ไปเหยียบคันเร่ง เริ่มครับ การ test แบบนี้กรณีที่มันขึ้นแล้วก็คือจะล็อกค่าสูงสุดเอาไว้จากนั้นก็ให้ทำการปริ้นได้เลย นะครับ ค่าที่ได้ก็จะออกมาลักษณะแบบนี้นะครับว่า test ได้ค่าเท่าไหร่นะครับสำหรับแบบที่2นั้นก็คือการเลือกฟังก์ชันก็คือการ test 2ครั้งเป็นแบบรูปแบบ Excel นะครับซึ่งเป็นแบบเดียวของขนส่งนะครับวิธีการ test ก็คือให้เรากดปุ่ม Excel 1ครั้ง จากนั้นมันจะขึ้นคำว่า Excel นั่นก็คือเลือกว่าจะเลือกฟังก์ชันเป็นการ test แบบ2ครั้งนะครับจากนั้นกดปุ่ม Set ก็จะขึ้นเกณฑ์มาว่าเราจะใช้เกณฑ์อะไรในการเทียบค่ามาตรฐาน ซึ่งตรงนี้เราตั้งไว้ที่ 30% นะครับจากนั้นกดปุ่ม Set พร้อมที่จะ test ครั้งที่1นะครับกดเซตอีกครั้งหนึ่งก็จะมีไฟกระพริบจากนั้นให้ผู้ควบคุมรถทำการเหยียบคันเร่งเหยียบคันเร่งครับ ตัวเครื่องก็จะทำการล็อกค่านะครับเอาไว้ที่ตัวเลขสูงสุดจากนั้นให้กดปุ่มเซต ก็จะเป็นการยืนยันว่าเราจะทำการ test ครั้งที่2ให้กดเซตครับ เหมือนเดิมก็จะมีไฟกระพริบพร้อมเสียงเหยียบคันเร่งครับ เครื่องก็จะล็อกค่าครั้งที่2ที่เป็นตัวเลขสูงสุดเอาไว้กดปุ่มเซตอีกครั้งครับ ก็จะประมวลผลว่าการทดสอบเมื่อกี้ผ่านเกณฑ์มาตรฐานหรือไม่ถ้ามันขึ้นคำว่า pass ก็คือผ่านนะครับถ้าไม่ผ่านก็คือเกิน 30% ก็คือขึ้นคำว่า fail นั่นก็คือให้ปรับปรุง นะครับจากนั้นให้ถอด หัววัดออกจากท่อไอเสียนะครับกรณีที่ผ่านแล้วจะสามารถกดดูก็ได้นะครับว่าที่เรา test ไป2ครั้งนั้นเป็นตัวเลขอะไรโดยการกดปุ่มเซตไปเรื่อยๆ จะบอกว่าครั้งที่1 test ได้เกณฑ์เท่าไหร่กดอีกทีเกณฑ์ครั้งที่2ได้เท่าไหร่นะครับเป็นประมาณนี้ diff กันเท่าไหร่นะครับซึ่งจะมีตัวเลขยืนยันทั้งหมดเลยแต่ถ้าไม่ต้องการดูก็กดปริ้นได้เลยซึ่งก็จะออกค่าออกมา ของการ test ครั้งที่1ครั้งที่2แล้วก็ค่าต่างแล้วก็ค่าสูงสุดที่ใช้นะครับอันนี้ แล้วก็เกณฑ์ในการวัดนะครับก็จะออกมาประมาณนี้ครับ